ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนแก่ในหมู่บ้าน เรื่องคำสาปโบราณที่ฝังรากลึกในดินแดน lanna ว่ากันว่ามีขุนศึกผู้หนึ่ง ชื่อท้าวคำแสน หลงใหลในอำนาจและความงามของนางอุสา ผู้เป็นธิดาของพราหมณ์ ท้าวคำแสนต้องการนางอุสามาเป็นชายา แต่พราหมณ์ปฏิเสธ เขาจึงสั่งทหารบุกทำลายเทวาลัย และจับตัวนางอุสามา นางอุสาก่อนสิ้นใจ ได้สาปแช่งท้าวคำแสนและวงศ์ตระกูล ให้พบเจอแต่ความวิบัติ หลังจากนั้นไม่นาน ท้าวคำแสนก็ป่วยตายอย่างทรมาน ลูกหลานต่างล้มตายด้วยโรคประหลาด บ้านเมืองล่มสลาย ว่ากันว่า วิญญาณของนางอุสายังคงวนเวียนอยู่ คอยตามทวงแค้น เคยมีคนลองขุดหาทรัพย์สมบัติของท้าวคำแสนไหม ผมถามลุงบุญมา ลุงส่ายหน้าแล้วบอกว่า อย่าไปยุ่งเลยไอ้หนุ่ม มีแต่เรื่องร้ายๆ ใครเข้าไปมักจะเจอเรื่องแปลกๆ กลับมา คำสาปแช่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่บางครั้งมันก็ทรงพลัง